สวัสดีครับ เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับมีจักรกระเป๋าหิ้วนะครับของ JANOME นะครับ นี่นะครับ สีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เรามาเช็คดูก่อนนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สี่สิบ วัตต์นะครับ Made in Thailand นะครับผม Made in Thailand นะครับ JANOME เรามาเสียบปลั๊กดูกันนะครับว่าทำไมถึงไม่วิ่งนะครับผม เปิดสวิตช์ครับ ปึ๊บ ไฟเข้านะครับ ไฟส่องสว่างเข้า แล้วลองเหยียบขาเหยียบดูครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผม ไม่มีเสียงอะไรสักอย่างเลยเงียบนะครับ งั้นเดี๋ยวลองจ้ำเฉพาะมอเตอร์ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมอเตอร์จะติดไหม นะครับผมจะทำทำการจ้ำตรงนะครับ ไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้ามอเตอร์เลยนะครับผม นี่นะครับจ้ำเข้ามอเตอร์แบบนี้เลยนะครับ เรามาเช็คดูนะครับว่า อ่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ บางทีเป็นที่ขาเหยียบหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นที่มอเตอร์นะครับ ผมเราก็มาเช็คแบบนี้เลยนะครับ นี่ไปขาเหยียบเมื่อกี้เราลองไปแล้วไม่ติดนะครับ ผมก็ทำการต่อตรงเลยนะครับ จากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ วิ่งเข้ามอเตอร์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ผ่านขาเหยียบนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ แสดงว่ามอเตอร์มีปัญหานะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มอเตอร์อาจจะมีปัญหานะครับ ก็เราก็ไปทำการถอดเช็คนะครับ ว่าจะเป็นที่มอเตอร์หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ดูแล้วเป็นที่มอเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม น่าจะใช้งานไม่ได้ น่าจะไหม้หรืออะไรสักอย่างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถอดดูนะครับ ถอดก็จะมีชุดนี้ดึงออกหมดเลยนะครับ ถอดออกหมดเลย เลาะฝาครอบออกนะครับ แล้วก็เลาะชุดแป้นนี้ออกนะครับ เอาแป้นออกฝาครอบนี้ออกนะครับผม เราก็จะมาไขน็อตนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ด้านหลังนะครับ มีน็อตด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ จะมีน็อตอยู่ด้านล่างด้วยนะครับผม นี่นะครับน็อตก็จะเป็นน็อตตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถอดออกหมดเลยนะครับ อันที่เป็นน็อตนะครับ แล้วก็ถอดฝาออกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะทำการเช็คดูภายในได้มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่จุดนี้นะครับ เราต้องรื้อออกทั้งหมดนะครับ ถึงจะเจอนะครับผม หลังจากที่เราเปิดเครื่องออกมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตา ตัวเครื่องนะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาตัวเครื่อง ใช้งานอย่างเดียวนะครับผม ใช้งานอย่างเดียวทีนี้ฝุ่นมันก็เข้าไปจับนะครับจับแล้วทีนี้มันก็ทำให้จักรหนืดนะครับ พอจักรหนืดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ส่งผลนะครับ ลงมาที่กำลังมอเตอร์นะครับทำให้มอเตอร์ ฉุดไม่ออกนะครับพอฉุดไม่ออกแล้วก็ มอเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ทุ่นมอเตอร์ตรงนี้นะครับไหม้ไปแล้วนะครับผม ก็คือจบนะครับก็คือต้องทิ้งทั้งมอเตอร์นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะใช้งานได้ตามปกตินะครับผม นี่นะครับถือว่าไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับดำปีเลยนะครับ ไหม้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เท่านั้น นี่นะครับ ก็คือเหตุผลที่ไหม้ก็คืออย่างที่ว่านะครับฝุ่นข้างในตัวเครื่องเยอะนะครับถ้าใครใช้จักรกระเป๋าหิ้วนะครับอย่าลืมนะครับตรงแป้นฟันนะครับถ้าถอดได้ถอดนะครับถอดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรง ชุดฝาด้านบนนะครับถ้าถอดได้ก็ถอดหยอดน้ำมันปัดทำความสะอาดทำให้ฝุ่นออกนะครับไม่ให้ฝุ่นไปจับในตัวเครื่องแบบนี้นะครับ จับในตัวเครื่องแบบนี้ก็จะทำให้เนี่ยครับมีปัญหาส่งผลถึงมอเตอร์นะครับเพราะมอเตอร์เขาเป็นมอเตอร์กำลังต่ำนะครับเขาฉุดมากมันก็จะทำให้หนักมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็จะไหม้ได้นะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยครับสกปรกมากเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้ปัดฝุ่นเขาคิดว่าคงไม่เป็นอะไรครับใช้งานอย่างเดียวนะครับเขาก็ไม่รู้นะครับมันมีด้ายเข้าไปพันด้วยนะครับนี่ นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปทำการเปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ของ JANOME นะครับผมมอเตอร์แบบนี้นะครับของ JANOME นะครับเปลี่ยนเข้าไปนะครับผมหลังจากที่ประกอบตัวเครื่องแล้วนะครับเปลี่ยนมอเตอร์เข้าไปแล้วนะครับอันนี้นะครับหน้าตาก็จะได้ออกมาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็วิ่งได้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ยังไม่ได้ลองฝีเข็มนะครับจะมาดูนะครับจะมาบอกวิธีการ ดูแลเบื้องต้นนะครับดูแลการรักษานะครับจักรกระเป๋าหิ้ว JANOME แบบนี้นะครับผมถ้าของใครถอดฝาตรงนี้ได้นะครับจะมีน็อตอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับถอดน็อตตัวเดียวนะครับคลายน็อต เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็โยกฝาตรงนี้ขึ้นนะครับ งัดเอาฝาตรงนี้ออกนะครับผมพองัดฝาออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ step เดิมเลยนะครับอยู่ เราก็หยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันตามข้อต่อต่างๆนะครับที่ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะครับอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับหยอดน้ำมันตรงนี้ด้วยสักหยดสองหยดนะครับแล้วก็ตามข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ที่เข็มขึ้นลงขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่ให้เพลาตรงนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับเสาเข็มไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับเวลาเราเย็บนะครับผมก็ ถ้าเราเย็บทุกวันก็วันละหยดนะครับสองหยดนะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับหรือว่า ถ้าเราไม่สะดวกก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับผมแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมหยอดทุกครั้งแล้วก็ปัดทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็ ส่วนตัวแป้นด้านล่างนะครับอย่าลืมนะครับเย็บทุกวันก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับปัดฝุ่นทำความสะอาดก็จะมีถอดน็อตนะครับหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ถอดตีนผีออกนะครับ ถอดตีนผีออกแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดแป้น แล้วก็ปัดทำความสะอาดนะครับเป่าขี้ฝุ่นออกนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับก็จะได้ใช้งานกันนานๆนะครับผม โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเย็บดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วนะครับ นี่มอเตอร์ของเดิมนะครับมอเตอร์ของเดิมไหม้แล้วนะครับใช้ไม่ได้ เกิดจากอะไรที่ไหม้ก็คือตัวที่ว่านั่นแหละครับ จากเขาหนืดใช่ไหมครับพอจากหนืดแล้วทีนี้ อ่าเขาไม่ได้ปัดทำความสะอาดฝุ่นมันเยอะใช่ไหมครับมันก็เป็นจับกันเป็นก้อนนะครับพอจับกันเป็นก้อนแล้วทีนี้ก็ทำให้ตัวเครื่องหนืดนะครับพอหนืดแล้วทีนี้กำลังมอเตอร์มันฉุดไม่ไหวนะครับแต่ก็ยังฝืนใช้อยู่นะครับพอฝืนใช้มากๆมันก็ส่งผลให้มอเตอร์นะครับไหม้นะครับผม ลายส่วนลายต่างๆนะครับเราก็สามารถปรับเอาเองได้เลยนะครับตัวนี้ปรับที่ห่างตัวนี้ปรับหลักเข็มนะครับ เวลาหลักเข็มเราเย็บตรงนะครับหลักเข็มอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็หลักเข็มอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาเย็บตรงนะครับผม นี่ครับเราก็เริ่มเย็บได้เลย นี่นะครับผมโอเคซิกแซกได้นะครับ ซิกแซกได้เดี๋ยวลองเล่นลายดูนะครับมีลายอะไรบ้าง A B C D G E F เอาเป็นลาย F แล้วกัน จุด ถ้าเราปรับทีทีนะครับทีเข็มเราจะได้เห็นชัดนะครับถ้าทีทีนะครับ ทีเข็มก็จะออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ถ้าเราปรับห่างบางทีทีเข็มเราจะไม่เห็นชัดนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ นี่ครับลื่นแล้วนะครับวิ่งใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ สรุปนะครับก็คือมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไหม้นะครับมอเตอร์เสียนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วสำหรับท่านไหนถ้ามีจักรนะครับมีปัญหาที่บ้านนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม กับช่างเก่งนะครับรับ ซ่อมจักรเย็บผ้านะครับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ ติดต่อทางมามาทาง YouTube หรือว่าติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผมหรือจะ add ไลน์นะครับ add ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับผม ก็ add ไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับว่าจากที่บ้านมีปัญหาแบบนี้พอจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับผม สวยงามนะครับฝีเข็มใช้งานได้ลื่น smooth เหมือนเดิม นี่นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่นะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับการซ่อมมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ